ไหนเนาะ เฮ้ย โอ้โอ้ พันหนึ่งตีอุ้ย มันหยัง
เป็นเงินพันน่ะ อันนี้ด้วย
นั่นนี่ติ
ทุ่มนี้ด้วย ว้าย
สองพันแล้วอุ้ย
อุ้ย นี่ด้วยนี่ ว้าย
สามพันอุ้ย
พอแล้วพอแล้วขายอะไรนี่ขายอะไรนี่
ฮะ เจ้าที่ซื้อติ
จะซื้อไหม
ห้าร้อย
ห้าร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกพันคุ้มคุ้มเอาเลยห้าร้อย
เออ
หกพันหกพัน หกพันรวยเร็วเร็ว ครับค่ะขายเท่าไหร่ดิ
สองร้อย
สองร้อยสิ
อ่า
สองร้อยกำไรกำไร โอ้เอา
อะ
สองร้อยคือ ห้าร้อย พี่ครับค่ะผมคู่ดิขายยังไงดิ
สามร้อย
สามร้อยอุ้ยคุ้มยังไง
เออไปหมดคู่เลย
คุ้ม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 สามร้อย ห้าร้อยเอา อุ้ย คุ้ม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  ครับค่ะ ซื้อใครเนี่ยขายยังไงนี่
ตามไปเลยจ้า
โอ้ยสี่สิบบาท อุ้ยคุ้มคุ้มคุ้ม เอา
แมน สี่ร้อยสี่ร้อย
สี่ร้อย
สี่ร้อยสี่สิบเอามาอีก
โอ้ย อย่างวะ เอา
เออ
สี่ร้อยสี่สิบได้ไงวะ อุ้ยว่าเสด็จใครถือใครฟรีหรอเนี่ย ไม่ครับไม่ครับเอาไข่ตรงนี้ละ
ใครตรงนี้ติ
เออตรงนี้ละอุ้ยเดฟฟี่เดฟฟี่ เดฟฟี่ ฟรีฟรีฟรี
เอา
ฟรีฟรีฟรี ไม่ข้าวไข่ถุงนึงไข่นี่ละไข่นี่ละ เดฟฟี่เดฟฟี่ แล้วครับฟรีฟรี ไข่ฟรี ฟรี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 ไข่ฟรี โอ้ย ไข่ปลอม โอ้มียังไงไหม
แล้วกูรุ่นตีอัน
เออเฮ็ดเสาเฮ็ดเสา
โอ้
ห่านมัน
ผู้ใดโทรมาอี ฮัลโหล อ่า โอ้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  ไปอยู่ไปอยู่ ไปเดี๋ยวนี้เลยติโอ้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 โอเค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  อุ้ย
รับอีกแล้ว รับ อีกอุ้ย นะครับครับ สมใครยังไงสมเนี่ย
ตามไป
ตามไป ตามไปอีกแล้ว อุ้ยยี่สิบบาท เอ้า
อืม
ฮะ
สองร้อยเอามา
สองร้อย
สองร้อย
เอาไปเป็นยี่สิบสิ
มา
อย่างโน้บัตรนี้
มาอีกมาอีกมาอีก
เอ้า
เออไปให้นี่
อย่างวะ ไปค่ะไปค่ะขอบใครไปดิ
ตามไป
ตามไป ตามไป โอ้ยหาอยากให้เงินดิเอ้า
ร้อยหนึ่งบ่แม่นได้นี่
เอ้า
มา
ร้อยหนึ่งดิ
อืม
อย่างวะ
เร็ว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 
เอ้า
เออ
อย่างวะ มันเป็นสิบบาทสิวะ
เจ้าเห็นยังพี่ยาน
เออ เฮ็ดห้านห้าน
ไม่ตอบมองเดียว Oh my god. โอ้ย มานอนเฝ้ากล้วยย่างดี นอนเฝ้าอยู่นั่นละเจ้า
พันหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ ใครขายยังไงนี่
สองร้อย
แผงละสองร้อย แผงละสองร้อย โอ้ยสองร้อยคุ้มพันหนึ่ง เอา คุ้มคุ้มพันหนึ่งพันหนึ่ง